สวัสดีครับ สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับผมนะครับ ครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับน้ำแดงนะครับ บรรยากาศน้ำแดง นี่นักตกปลานะครับผม บรรยากาศครับผม ชาวบ้านหาปลาครับ น้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ วิธีการหาปลาครับเบิ่งดีๆครับ ครับอุปกรณ์หาปลาครับ ครับได้อยู่นะครับ เบิ่งครับ บรรยากาศนะครับผม นี่ครับ เบิ่งนะครับ ปลานะครับปลาปลาปลา ที่ประตูน้ำนะครับ บ้านกุดแคนนะครับผม